สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับช่องป๋อมนะคะ สาวภูไทในอเมริกาเด้อจ้า มื้อนี้ป๋อมก็พาทุกคนมาเบิ่งสวนผัก ป๋อมถือไม้กวาด มื้อนี้ป๋อมก็พาทุกคนมาเบิ่งสวนผัก เป็นผักไทยที่ป๋อมปลูกในช่วง Summer ค่ะ ป๋อมก็จะปลูกพวกมะเขือ พวกพริกค่ะ แล้วก็มีทุกอย่างเลยค่ะ มีใบกะเพราก็มีค่ะ แล้วก็ผักสะแงะก็มี อันนี้ก็จะเป็นพริกแดงจินดาเด้อค่ะ แม่นผักพริกแดงจินดาอยู่บ่คะนี่ เดี๋ยวให้ทุกคนซอยเบิ่งนะคะว่ามันแม่นอยู่บ่ มันกำลัง มันกำลังใหญ่จ้ะ ทางนี้ดก เดี๋ยวเด้อ ป๋อมเอาให้เบิ่ง นี่ ทางนี้ นี่ก็จะดก มีทั้งเบิดสามกระถางค่ะที่ป๋อมมีตอนนี้ แล้วก็จะมีเป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะ พริกที่เขาเอาไว้กินกับส้มหมูส้มผักไปจั่งซั้นน่ะจ้ะ นี่นี่นี่เดี๋ยวป๋อมจะเอาให้เบิ่งเลย เดี๋ยวเด้อ นี่ ที่เขาเอาไว้กินกับส้มหมูส้มผักอะนะจ๊ะ ทุกคนเบิ่ง ดก กำลังดกเลยค่ะ อันนี้ป๋อมได้ต้นหนึ่ง กินบ่หวาดบ่ไหวเลยค่ะ กินแบบกินมื้อละกำอะ กินมื้อละกำสองกำ ป๋อมน่ะมักเอาไปกิน แบบว่ามันบ่เผ็ดค่ะ มันหอมๆเนาะจ้ะ เบิ่งเด้อ แล้วมื้อนี้ป๋อมสิพาทุกคนมา ป๋อมสิมาทำความสะอาดค่ะ ทำความสะอาดระเบียงบ้าน ระเบียงบ้านอันนี้นะจริงๆแล้วน่ะ มันเป็นระเบียงบ้านพื้นไม้เก่าแล้วค่ะ แล้วสามี สามีของป๋อมน่ะ เขาก็จะแบบจะรีโนเวทใหม่นะคะ ป๋อมก็เลยขอว่าก่อนที่สิรีโนเวท ก่อนที่สิรื้อออกน่ะ ป๋อมขอปลูกเอาปลูกผักได้บ่ แบบว่าคือบ่ต้องสนใจว่ามันสิแบบสิเปื้อนหรือสิหยังแบบนี้น่ะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิรีโนเวทใหม่เนาะ ปีนี้ก็เลยแบบจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ ป๋อมก็จะปลูกจนกว่า จนกว่าสิเมื่อยปลูกพู้นล่ะค่ะ <laughs> จนกว่าป๋อมสิเมื่อยปลูกพู้นล่ะ แล้วจั่งพากันเฮ็ดใหม่เนาะค่ะ เบิ่ง ทุกคนเบิ่งมะเขือป๋อม ป๋อมบ่แน่ใจว่ากล้องมันจะกลับได้บ่นะคะ เดี๋ยวเด้อ ป๋อมลองเบิ่งก่อน มันกลับไม่ได้อะ มันกลับกล้องไม่ได้ เดี๋ยวเด้อทุกคน พอดีว่าเมื่อกี้ป๋อมกลับกล้องบ่ได้นะคะ ป๋อมก็เลยจะเริ่มใหม่แล้วก็ค่อยเอาไปตัดต่อเอาเนาะ นี่ป๋อมอยากให้ทุกคนเบิ่งมะเขือ เบิ่งมะเขือเปราะ เบิ่งมะเขือเปราะน่ะนะจ๊ะ ตา ตาออนซอนคือหยังนี่ทุกคนเบิ่ง แล้วป๋อมก็จะมีเป็นมะเขือลูกรักบี้ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ป๋อมจะตัดแต่งใบให้เขาเนาะ นี่ ว้าทุกคนเบิ่ง กินตลอดเด้อค่ะ ป๋อมก็ตัดไปกินตลอด แต่ก็ขึ้นบ่หวาดบ่ไหวเบิ่ง ตาออนซอน กล้องก็ตั้งบ่บ่โฟกัสบ่เป็นใจอีหลีเลย นี่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเพจของปอมนะคะปอมก็กำลังเริ่มเฮ็ดค่ะ กำลังเริ่มเฮ็ด กำลังเป็นมือใหม่เนาะจ้า เริ่มต้นไปนำกัน ถ้าแม่นไผกำลังเริ่มเฮ็ดนำปอมก็ทักทายกันได้เด้อ เดี๋ยวปอมจะไปคอมเมนต์ จะไปติดตามกลับค่ะ นี่ หัวจะไคร้ก็มีเด้อค่ะ เพี้ย แล้วก็นี่ อุ๊ย แล้วก็จะมีใบกะเพรา ใบกะเพรากะเพรา กินบ่หวาดบ่ไหวเลยค่ะ ยามเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยก็ปอมก็มี ผักแป้น ผักหอมเป๋ หลายคนก็หลายฮ้องเนาะจ้ะ ปอมก็ฮ้องผักหอมเป๋อันนี้ แล้วก็จะมี เดี๋ยวปอมสิพาทุกคนเบิ่งก่อน มีผักอีตู่ แต่ว่าผักอีตู่นะมันเฒ่าแล้ว นี่ที่ปอมบอกว่า พริกที่ปอมมีสามกระถาง สามกระถางนี้จะย้ายเข้าไปจ้ะ จะย้ายเข้าไปในบ้านเนาะ อุ้ย ปอมน่ะภูมิใจต้นนี้แฮงค่ะ ทุกคนเบิ่งว่ามันตาอ่อนซอนแท้ใด มันปลูกคือจั่งแบบ มันดกอะ เบิ่ง ทุกคนเบิ่ง กินกับ กินกับไส้กรอกอีสานน่ะนะจ้ะ กินกับทุกอย่างอะ พริกสดสด อุ้ย ลี้อยู่นี่บ่แม่นอิหยังเด้อจ้ะ ผักแพวค่ะ เอาไว้ซาเนาะ ซาไก่ แล้วที่อยากจะนำเสนอมากๆก็คือนี่เลย ทุกคนว่าผักหยังอันนี้นะ ทุกคนว่าผักอิหยังนี่ <laughs> ผักสะแงะ ผักสะแงะบ้านเฮาน่ะนะ ผมเป็นคนที่มักกินแกงหน่อไม้แห้งค่ะ ก็เลยปลูกผักสะแงะไว้กิน แต่กี้มันเป็นชุด ชุดนี้ แต่ว่ามันก็ตัดกินแล้วค่ะ ตัดกินแล้วบัดนี้มันก็เริ่มแก่เนาะ ผมก็เลยหว่านชุดใหม่ นี่ อันนี้ก็ผัก อืม ผักหยังเนาะลืมแล้วบัดนี้ ผักแพวจ้ะ เอาไว้ซาไก่ เบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้กำลังเริ่มเข้า อากาศกำลังเริ่มเย็นแล้วค่ะ สิบสามสิบสี่องศาแล้วตอนเช้าๆ เบิ่งต้นไม้ใหญ่หลังบ้าน ปนว่าย้านย้านย้านมันบูมลงมาใส่ แต่สามีบอกว่ามันแข็งแรงอยู่เพิ่นว่า ให้เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะ ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นเลยค่ะว่าสวนผักของปอมมันมีหยังแหน่เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ปอมจะตัดติตัดแต่งใบนะคะ ใบพริกใบหยังแบบนี้นะคะ ใบใหญ่ๆที่มันแบบมันมีหลายโพดอะนะ เพราะว่าปอมนะปลูกนะมันอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่แล้วทีนี้นะคล้ายๆกับว่ามันแดดบ่พอนะคะ ใบมันก็เลยงาม มันงามใบนะนะจ๊ะ ปอมก็จะตัดพวกอันนั้นแล้วก็เก็บมะเขือเก็บหยังไปนะนะค่ะ เอาไว้เฮ็ดกับข้าวเนาะ ปอมก็ <laughs> ปอมกะสาก็เริ่มเฮ็ดช่องนี้ใหม่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อที่ทุกคนแวะเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า เดี๋ยวถ้าจั่งใดเรามาพูดคุยกันในคอมเมนต์เด้อค่ะ เดี๋ยวถ้าไผเริ่มเพจใหม่นำกัน เริ่มใหม่คือกันน่ะนะค่ะ ปอมก็ยังเว้าบ่ค่อยเก่งเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันแล้วปอมก็จะไปติดตามกลับเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็ตัดแต่งใบมะเขือแล้วแล้วเด้อค่ะ ตัดออกเกือบเกลี้ยงเบิดเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเก็บมะเขือกัน ไปเอากะละมังมาเก็บละ มาจ้ะ เก็บมะเขือ อืม